เจ้าสาวแสนซื่อวันแรกที่แต่งงานเข้าบ้านแม่ผัว
就发现恶婆婆欺负自己的瘸腿
ก็พบว่าแม่ผัวใจร้ายแกล้งสามีขาเป๋ของตัวเอง
于是他二话不说，拎起
ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรหยิบมีดทำครัวขึ้นมา
追着恶婆婆就送去地府监狱。
ไล่ตามแม่ผัวใจร้ายเพื่อส่งลงนรก
而这一幕把总裁看得目瞪口呆。
และฉากนี้ทำให้ประธานบริษัทตะลึงงัน
此时的婆婆吓得尿不湿都湿了，
ขณะนั้นแม่ผัวกลัวจนทำให้ผ้าอ้อมเปียก
她拼了命的在客厅乱跑，
เธอวิ่งไปมาที่ห้องนั่งเล่นอย่างสุดชีวิต
眼看后妈马上就要小命不保，
เห็นได้ชัดว่าแม่เลี้ยงกำลังจะชีวิตไม่ปลอดภัย
总裁赶紧大喊傻媳妇住手！
ประธานบริษัทรีบตะโกนว่าเจ้าสาวแสนซื่อให้หยุด ป้า ถึงตาเธอที่จะฟันว่านว่านแล้วฆ่าคนแล้ว
看到后妈吓得跟个孙子似的，
เห็นแม่เลี้ยงกลัวจนตัวสั่นเหมือนหลานประธานบริษัทเกือบจะหัวเราะออกมา
总裁差点就笑出了声，可还得装模作样的让傻媳妇给后妈上茶道歉。
แต่ยังต้องเสแสร้งให้เจ้าสาวแสนซื่อ เสิร์ฟชาให้แม่เลี้ยงเพื่อขอโทษเจ้าสาวแสนซื่อก็ฟังคำประธานบริษัทอย่างมาก
傻媳妇也是非常听总裁的话，倒了杯茶，希望后妈能原谅自己。
เทชาใส่ถ้วยหวังว่าแม่เลี้ยงจะให้อภัยตัวเอง
怎料后妈却不领情，
ไม่คาดคิดว่าแม่ผัวใจร้ายจะไม่เห็นคุณค่า
还一把将滚烫的茶水泼到了总裁头。
แล้วยังเทน้ำชาร้อนๆลงบนขาของประธานบริษัท
傻媳妇见状，连忙上前关心总裁，
เจ้าสาวแสนซื่อเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปห่วงใยประธานบริษัท
可后妈却说她就是
แต่แม่ผัวใจร้ายบอกว่าเขาเป็นแค่คนพิการ
就算被烫到也是不会有知觉。
ถึงแม้จะถูกน้ำร้อนลวกก็ไม่มีความรู้สึก
接着，恶婆婆往茶水里加了一82年的
จากนั้นแม่ผัวใจร้ายก็เติม น้ำลายเก่าเก็บลงไปในน้ำชา
老是将茶水喝下去，自己就饶了她的
เพื่อบอกว่าจะดื่มน้ำชานั้นเอง ก็จะให้อภัยในสิ่งที่เธอทำ หูหนวกหรือไง ยังไม่รีบดื่มอีกเหรอ
大妈，你
ป้าบอกว่านว่านไม่รู้เรื่อง
这样也不值得了。
คุณทำแบบนี้มันเกินไปหน่อยนะ นอว่านที่รักดื่มเถอะ
此话却让总裁顿时瞪大了双眼，
คำพูดนี้ทำให้ประธานบริษัทตาโต้ทันที
他误以为傻媳妇真的
เขาเข้าใจผิดว่าสาวแสนซื่อจะดื่มจริงๆ
怎料下一
ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดไป พี่ชาย ป้าดื่มน้ำชาจนหมดนาว่านเดินจากไป bye bye
而这却把后妈气得差点原地去世。
และนี่ทำให้แม่ผัวใจร้ายโกรธจนเกือบจะเป็นลม
总裁见傻媳妇替自己出了恶气，
ประธานบริษัทเห็นว่าเจ้าสาวแสนซื่อช่วยระบายความโกรธให้เขา
顿时乐得当场就笑了出来。
ทันใดนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขแต่ประธานบริษัทมองเห็นปฏิกิริยาของเจ้าสาวแสนซื่อชัดเจน
但总裁看着傻媳妇的反应清奇，便怀疑他是故意装傻，
จึงสงสัยว่าเขาเสแสร้งทำเป็นโง่
于是让助理去查他的精神鉴定报告。
ดังนั้นจึงให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบรายงานการประเมินจิตใจของเขา
陆总，
คุณลู่สงสัย
您怀疑上海
คุณนายเล็กกำลังเสแสร้งทำเป็นโง่
在装傻，不管他是装傻还是真傻，
ไม่ว่าเธอจะเสแสร้งทำเป็นโง่หรือโง่จริง เธอคือภรรยาของลู่ถิงเซิน
他都是我的终身太太。
ฉันจะปกป้องเธอตลอดชีวิต
如果
ถ้า
他真有什么其他目的的话，
เธอมีจุดประสงค์อื่นจริงๆ
我就竭尽所能去替他
ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อช่วยให้เธอสำเร็จ
少爷，
คุณชาย
宋家说明天在日举婚
บ้านซ่งแจ้งว่าวันพรุ่งนี้ที่บีช่วยห่าวติง จะจัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงานที่บ้านเจ้าสาว
上哪儿过去？
ขอเชิญคุณและคุณนายเล็กไปที่นั่น
宋家平时对我还不太信任，
บ้านซ่งปกติ ทำร้ายและวางแผนให้ว่านว่าน
这时候想让我给你演戏，
ตอนนี้ต้องการให้เราร่วมแสดงละคร
不去。
ไม่ไป
好吧。
ว่านว่าน
什么宴会？
งานเลี้ยงอะไรเหรอ
婉婉可以出去玩吗？
ว่านว่านออกไปเล่นได้ไหม
婉婉也想去宴会。
ว่านว่านก็อยากไปงานเลี้ยง
去去去。
ไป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 ฟังคุณ ไปงานเลี้ยงแล้วไปงานเลี้ยงแล้ว แม่ นั่นคนโง่แต่งงานเข้าบ้านลู่แล้ว ตอนนี้ไม่มีใครสามารถขัดขวางฉันได้อีก แต่งงานกับพี่หมิงหยวนแล้ว สบายใจเถอะ แม่จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำให้คุณชายกู้ มามั่นกับเธอ ฉันรู้แล้ว แม่ยังดีที่สุดสำหรับฉัน อันที่รักของฉัน
我这也有一出好戏
ฉันก็มีเรื่องสนุกๆรอพวกคุณอยู่ ฉันก็ควรจะได้ผลประโยชน์จากบ้านซ่งบ้าง
我也该从宋家这儿收些利息。
รับผลตอบแทนบ้างแล้ว คนโง่ ดูท่าทางของเธอสิเหมือนผีเปรตเลย ทำไม แต่งงานกับลู่ถิงเซิน ถึงกับไม่มีข้าวจะกิน แต่งตัวอย่างยากจนแบบนี้ หรือว่าโดนตระกูลลู่ไล่ออกมา ถึงจะหน้าตาสวย แต่น่าเสียดายที่เป็นคนโง่ อันอัน ว่านว่านคิดถึงเธอแล้ว เธอเป็นบ้าไปแล้ว ปล่อยฉันเถอะ ว่าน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  เธอกำลังทำอะไรอยู่ อันอันคือของเธอนะ ถ้าเธอยังทำแบบนี้อีก แม่บ้านหลินจะโกรธแล้วนะ แม่บ้านหลินอย่าเพิ่งตีว่านว่านเลย แม่บ้านหลินว่านว่านไม่ได้ทำ ขอโทษค่ะว่านว่านผิดเอง ไปให้พ้น แม่บ้านหลินอย่าไปตีว่านว่าน ว่านว่านจะเจ็บ แกพูดจาแบบนี้ได้ยังไง สาวน้อยคนนี้ช่างใจร้ายจริงๆ วันนี้ดูเหมือนจะเป็นงานเลี้ยงฉลองแต่งงานที่บ้านเจ้าสาวแต่จริงๆแล้วซ่งอันอันคนนี้ก็ไม่ใช่ของดีอะไร นี่คืองานมั่นของซ่งอันอันและกู้หมิงหยวน ดีเลย แกนี่โง่จริงๆ เสแสร้งทำเป็นน่าสงสารอยู่ที่นี่ จะทำให้ชื่อเสียงของฉันเสียหายใช่ไหม ฉันจะให้แกตาย ประธานลู่ ทำไมท่านไม่บอกคุณนายตรงๆ เธอคือคนที่ช่วยท่านเมื่อ3 ปีก่อน ถ้าเธอได้รับความกระทบกระเทือนจริงๆจนจำไม่ได้ งั้นก็ให้ความทรงจำที่ไม่ดีบางอย่าง หายไปอย่างสิ้นเชิงเถอะ คุณชาย นี่คือเอกสารประวัติการรักษาของคุณนายทั้งหมด ประธานลู่ ในรายงานทั้งหมด กลับขาดรายงานการตรวจสุขภาพจิต เรื่องนี้จะบังเอิญเกินไปไหม ประธานลู่ สวัสดี อะไรนะ คุณปู่ป่วยหนักขึ้น ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ กระเป๋าเงิน ไปโรงพยาบาล เธอนี่มันโง่จริงๆ เสแสร้งทำเป็นน่าสงสารอยู่ที่นี่ จะทำให้ชื่อเสียงของฉันเสียหายใช่ไหม ฉันจะให้เธอตาย ว่านว่านเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าไปทำร้ายว่านว่าน ไม่มีใครทำร้ายเธอหายห่วงเธอ เธอถึงกับผลักฉันเพราะคนโง่นี่ ซ่งอันอันเธอแกล้งว่านว่านอีกแล้วใช่ไหม รีบขอโทษ ฉันจะขอโทษเธอ อะไรทำให้ต้องทำแบบนั้น ตอนนี้เธอเป็นภรรยาของลู่ถิงเซินแล้ว ฉันเป็นคู่มั่นของเธอ คู่มั่นอะไร ในใจฉันมีแค่ว่านว่าน ไอ้ผู้ชายเลว หมิงหยวน ครั้งนี้นอกจากงานเลี้ยงฉลองแต่งงานที่บ้านเจ้าสาว ยังมีงานมั่นของเธอกับอันอันด้วย เธอดูสิพวกเธอรู้จักกันมานานแล้ว งานมั่นอะไร ฉันมาที่นี่เพื่อหาว่านว่าน การแสดงที่ดีเริ่มต้นแล้ว การนอกใจน้องสะใภ้รู้สึกยังไง ปิดปิด ห้ามดูทุกคน นี่ใครทำ นี่ใครทำ พระเจ้า นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว ของบ้าอะไรนี่ ท่าน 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 อยากใช้วิดีโอนี้ บีบให้ฉันแต่งงานกับคุณใช่ไหม ฝันไปเถอะ พี่หมิงหยวนไม่ใช่ฉันทำ วิดีโอนี้คุณถ่ายเมื่อ3 ปีก่อน ถ้าไม่ใช่คุณแล้วยังใครอีก ฉันก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน วิดีโอนี้ฉันลบไปนานแล้ว คือเธอ ต้องเป็นซ่งว่านทำแน่ๆ3 ปีก่อนฉันยังส่งวิดีโอนี้ให้เธอ ที่แท้3 ปีก่อนว่านว่านกับฉันเลิกกัน เป็นคุณที่ทำเรื่องนี้ ฉันบอกคุณนะ ในใจของฉันมีแค่ว่านว่าน แต่งงานกับคุณ ชาติหน้าเถอะ ถ้า3 ปีก่อน ไม่ใช่พวกคุณที่นอกใจชวนฉันไปคลับ แม่ของฉันก็คงไม่เพราะ เป็นห่วงว่าฉันจะตามไปที่นั่น ตายอยู่ในกองเพลิงนั้น ภาษาอังกฤษหายไป ฉันจะต้องหาความจริงเกี่ยวกับไฟไม่ให้ได้ หาเจอหยก เอากลับมาซึ่งแม่ให้ฉัน กลุ่มเทียนเซิงว่านว่าน ตลอดมา ในใจของฉันมีแค่คุณคนเดียว ไม่เอากับสามีขาเป๋ของตระกูลลู่ แต่งงานกันดีไหม ฉันจะแต่งงานกับคุณ คนเลว ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ห้ามคุณพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับพี่ชายของฉันซ่งว่านคุณเป็นบ้าอะไรอยู่ พี่กู้หมิงหยวนคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ความรักที่มาช้าแย่กว่าย่า ผู้ชายเลว มองอะไรอยู่ ทุกคนออกไปจากที่นี่ งานเลี้ยงจบลงแล้ว ออกไปจากที่นี่ ออกไป ไม่ใช่ว่านว่านไม่ใช่ว่านว่าน ว่านว่านไม่มี คุณนี่โง่จริงๆ ฉันจะฆ่าคุณ อะ เยี่ยม จดจ่อ อย่าขยับ อย่าตีฉัน หรือว่ามีแค่คุณตาย พี่กู้หมิงหยวนถึงจะแต่งงานกับฉัน คุณนี่โง่จริงๆ ไปตายซะ หยุดเถอะ โอ้ลู่ท่านชายใหญ่มาแล้ว ถ้าไม่หยุด คุณจะทำอะไรกับเราได้ เฉินหวย เรียกตำรวจ ฉันยังคิดว่าคุณมีความสามารถมาก เรียกตำรวจ ฉันกลัวมาก อันอัน โชคดีที่ไม่ได้ทำให้คุณแต่งงานกับคนไร้ค่าแบบนี้ ไม่อย่างนั้น แม่เจ็บใจมากเลย ยู่เฉินถาม พี่ชายคุณมาแล้ว ขอโทษ พี่ชายมาช้า เฉินหวย ส่งคุณนายลูกกลับบ้านก่อน ใช่ พวกคุณกล้าจริงๆ ลู่ถิงเซิน ฉันจะสอนลูกสาวของตัวเอง ยังไม่ถึงตาคุณที่จะเข้ามายุ่ง แต่ตอนนี้เธอเป็นคนของตระกูลลู่ ลู่ถิงเซิน คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ใครไม่รู้จักรองประธานตระกูลลู่ จะกลับประเทศในไม่ช้า และก็จะเป็นของเขาในไม่ช้า คุณอยู่ในตระกูลลู่ โดยนามแล้วเป็นเจ้าชายใหญ่ แต่ในความเป็นจริง ยังไม่เท่าหมาสักตัว หมาตัวนี้ยังมีขาสี่ขาเลย หุบปาก กล้าหาญ ที่นี่คือเขตของตระกูลซ่ง ไม่อนุญาตให้คุณมาทำตัวไร้ระเบียบที่นี่ เขตของตระกูลซ่ง ฉันว่าคงไม่ใช่หรอก เฉินหวย วันนี้ฉันจะทำให้พวกคุณเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นเขตของใคร ซ่งว่านไม่ใช่คนที่พวกคุณจะมาทำร้ายได้ตามใจ จะเป็นไปได้ยังไง ตระกูลซ่งจะล้มละลายได้ยังไง นี่เป็นไปไม่ได้เลย เป็นฝีมือของเทียนเซิง คุณมีความสัมพันธ์กับเทียนเซิงยังไง เฉินหวย ไป ลู่ถิงเซิน ลู่ถิงเซิน เป็นความผิดของฉัน คุณใจเย็นๆนะ ไม่ถูกต้อง พวกคุณทำกับว่านว่านแบบนี้ได้ยังไง ถิงเซินฉันไม่อีกแล้ว คุณช่วยให้อภัยเราครั้งนี้เถอะนะ แม่คุณลุกขึ้นเถอะ อันอัน รีบขอโทษลู่ท่านประธาน ถ้าบ้านซ่งล้มละลาย เราก็อยู่ไม่ได้ รีบคุกเข่าลง บ้านซ่งล้มละลาย กับลูกนอกสมรสที่ไร้ค่าแบบเขา มีความเกี่ยวข้องอะไร แค่บังเอิญเท่านั้น ถึงจะเป็นแค่บังเอิญ ถ้าบ้านซ่งล้มลง เราจะได้ประโยชน์อะไร รีบคุกเข่าลง พวกคุณทำกับว่านว่านแบบนี้ คุกเข่าครั้งนี้ก็พอ ขอแค่คุณใจเย็นลง เราทำอะไรก็ได้ อยู่ ดูพูดถาม ใช่แล้วท่านประธานซ่ง กลุ่มเทียนเซิง ฉันไม่รู้จักจริงๆ งานเลี้ยงไม่สนุก ถูกตีและหิวโหย ดีแล้วไม่ไปอีกต่อไป ไม่ไปแล้ว ไม่กินแล้ว มือยังเจ็บอยู่ไหม ไม่เจ็บแล้ว งั้นเรามาเริ่มนับบัญชีกันเถอะ ตีที่ก้น ไม่ถูกต้อง เขาจะไม่ทำเพราะไม่สามารถทำได้ตามมนุษยธรรม คงจะมีปัญหาทางจิตใจแล้วล่ะ จำไว้นะ ต่อไปนี้ไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้ รวมถึงตัวเธอเองด้วย ลู่ถิงเซิน ทำไมเธอถึงดีต่อฉันขนาดนี้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้พี่ชาย ฉันอยากเล่นซ่อนหา เล่นซ่อนหา เธอต้องนับถึง300ห้ามหันกลับมามองนะ เตรียมตัว เตรียมตัว ห้ามลืมตานะ เตรียมเตรียม เตรียม เริ่ม วันนี้คุณแอลโทรมา ขอให้ตระกูลซ่งล้มละลายใน3 นาที อะ นี่มือหรือไอศกรีมกันแน่ เดี๋ยวเธอเพิ่งพูดอะไรไป ตระกูลซ่งล้มละลายแล้ว เขาไปทำให้คุณแอลโกรธเมื่อไหร่ ไม่รู้ เอาล่ะถือว่าเป็นการแก้แค้นให้ฉันแล้วกัน เธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณแอลหรือยัง ยังไม่ได้ แต่ตอนที่โทรวันนี้ ฉันได้บันทึกเสียงของเขาไว้ แต่คุณแอลคนนี้ ระมัดระวังเกินไปจริงๆ เสียงที่ใช้กลับเป็นมาคาบ้า แล้วเธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับลู่ถิงเซินหรือยัง 3 ปีที่แล้วลู่ถิงเซินขาเกิดพิการขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด ว่านว่านเธออยู่ที่ไหน พี่ชาย ว่านว่าน พี่ชาย พี่ชาย ทำอะไรอยู่ ว่านว่านไม่อยากเล่นซ่อนหามแล้ว ว่านว่านอยากเล่น อยากเล่นอยากคิดอยากไปช้อปปิ้ง ดีเลยพรุ่งนี้จะพาเธอไปช้อปปิ้ง ไปเถอะกลับบ้านกัน ไปสิ รีบไปเถอะ เจียนรู้เกือบจะถูกหนาวตายแล้ว เจียนหรู เจียนหรู เธอทำอะไรอยู่ ระวังความปลอดภัยด้วย พรุ่งนี้ไปช้อปปิ้ง เจียนหรู ที่รัก สวัสดี สวัสดี ลู่ถิงเซินเริ่มสงสัยเธอแล้ว เขากำลังรวบรวมข้อมูลของเธออยู่ทั่ว ประวัติการรักษาและรายงานทางจิต มีข่าวใหม่เกี่ยวกับหยกหรือเปล่า หยกเคยปรากฏตัวที่บ้านลู่จริง แต่บ้านลู่มีคุณชายสองคน ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่คุณชายคนไหน ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ได้ข้อมูลของคุณชายคนที่สองหรือยัง เขาน่า คนที่มีชื่อเล่นว่า ผีเสื้อ เขาน่าเบื่อมาก ยังไงก็ตามน้ำในตระกูลลู่ลึกมาก พี่ชาย พี่ชายคุณไปไหนมา ว่านว่านหาคุณไม่เจอ กลัว ครั้งหน้าห้ามวิ่งไปไหนมาไหนนะ ฉันจะเป็นห่วง พี่ชายฉันเหนื่อย ฉันอยากกลับบ้าน ดี เรากลับบ้านกันเถอะ ว่านว่านกินอิ่มแล้ว ว่านว่านจะไปนอนแล้ว คุณนาย ฉันได้ย้ายของคุณแล้ว ย้ายเข้าห้องของคุณชายคนโตหมดแล้ว แต่งงานแล้ว ต้องอยู่ด้วยกัน อะไรนะ ต้องนอนกับลู่ถิงเซิน แม่บ้านหลินบอกแล้ว นอนด้วยกันต้องมีลูก ว่านว่านอย่ามีลูกเลย มีลูก คุณนาย คู่แต่งงานใหม่ จะมีเหตุผลอะไรที่จะแยกนอนกัน และคุณชายคนโตใกล้จะ30แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมีลูกแล้ว ลุงขง ว่านว่านสบายใจได้ เวลาก็ไม่ได้น้อยแล้ว รีบไปนอนเถอะ โอ้ คุณนาย นี่เป็นของที่มีคนส่งมาจากข้างนอก บอกว่าเป็นของคุณ ขอบคุณลุงขง ไม่เป็นไร รู้สึก เป็นอะไรไปว่านว่าน ไม่มีอะไรค่ะพี่ชาย รู้สึกเบื่อไหม ถ้าไม่อย่างนั้นพี่ชายจะเล่นเกมกับเธอไหม งั้นเราเล่นกันดีกว่า เล่นซ่อนหากันดีไหม เธอไปซ่อนนะ พี่ชายจะหานะ ฉันจะเริ่มนับแล้วนะ เตรียมตัว เริ่ม 3 ฟันเล็กนี่ยังคมอยู่เลย วาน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 เธอเสแสร้งทำเป็นโง่หลอกฉันจนทุกข์ใจมาก กู้หมิงหยวน เธอเป็นหนี้หรือเปล่า ฉันจริงๆแล้วอยากทำอะไร เธอเสแสร้งทำเป็นโง่มา3 ปีอย่างยากลำบาก เธอจริงๆแล้วอยากทำอะไร เธอรู้เรื่องนี้เมื่อไหร่ หลังจากเรื่องยุ่งเหยิงในงานมั่นของตระกูลซ่ง ฉันรู้สึกแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยแอบหาคน สังเกตการเคลื่อนไหวของเธอทุกอย่าง ก็ถูกฉันจับได้จริงๆ ว่านว่าน3 ปีก่อนคือซ่งอันอันที่ยั่วยวนฉัน ฉันยอมรับว่าฉันผิดที่ทำให้คุณเสียใจ ฉันขอโทษคุณ ในใจฉันมีแค่คุณ ให้โอกาสฉันหน่อย เราเริ่มต้นใหม่กันเถอะ คุณยังกล้าพูดถึง3 ปีก่อนอีกเหรอ คุณเสแสร้งทำเป็นมีความรู้สึก ทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงจริงๆ ถ้า3 ปีก่อนไม่ใช่เพราะคุณ ไม่ใช่เพราะซ่งอันอัน ฉันก็จะไม่ไปที่คลับเพื่อจับผิด ฉันก็จะไม่เจอกับไฟไหม้ครั้งนั้น แม่ของฉันก็จะไม่ตาย โอเคฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ แล้วคุณให้ฉันทำยังไง ฉันต้องการให้คุณไปตายตาม ฉันจะไปด้วย ฉันจะชดใช้ให้คุณได้ไหม ปล่อยฉันเถอะ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ปล่อยฉันเถอะ ฉันไม่ปล่อยคุณปล่อยฉันเถอะ เราสองคนก็ยังไงก็เป็น คนที่เกือบจะเป็นสามีภรรยากันใช่ไหม ทำไมต้องทำให้ทั้งสองฝ่ายเจ็บปวดขนาดนี้ ให้โอกาสฉันหน่อย แต่งงานกับฉัน ฉันจะทำให้คุณรักฉันอีกครั้ง รักคุณใช่ไหม รู้ว่าฉันกับเจียนรู้สนิทกันใช่ไหม คุณไม่กลัวเหรอ ฉันจะให้เธอทำลายครอบครัวคุณ เจียนรู้ใช่ไหม รองประธานคนหนึ่งจะทำอะไรได้ มีเพียงผู้สืบทอดที่ถือหยกเท่านั้น จะสามารถควบคุมเทียนเซิงได้จริงๆ เธอรู้ได้ยังไง รอให้เธอกลายเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันจะบอกเธอทุกอย่าง กู้หมิงหยวนเธอบ้าไปแล้ว ฉันจะฆ่าเธอ เล่าหนาว วาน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  ก็แค่เธอ ยังมีหน้ามาเรียกชื่อฉันว่าคุณนาย พี่ชาย ว่านว่านมา คุณนาย บิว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  ยิงเธอยิงเธอ พี่ชาย ปืนนี้ของว่านว่านเป็นยังไง เฉินหวย ลุงขง คุณชาย หามอะไร เมื่อกี้มีคนให้ฉันเอานี่ ส่งให้คุณนาย ถ้าไม่ใช่เพราะเธอเมื่อ3 ปีก่อน ไม่ใช่เพราะซ่งอันอัน ฉันก็คงไม่ไปที่คลับจับผิด เข้าใจ คุณนนท์สั่งสอน ภายใน3 นาที ทำให้ตระกูลกู้ล้มละลาย ว่านว่าน เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เหลือ เป็นว่านว่านที่วิ่งไปวิ่งมา ว่านว่านไม่เชื่อฟัง ว่านว่าน ไม่ว่าเธอจะทำอะไร พี่ชายจะไม่โกรธเธอ ดังนั้นคุณยินดีที่จะเชื่อพี่ชายไหม ไม่ว่าว่านว่านจะทำอะไร พี่ชายจะไม่โกรธฉันใช่ไหม ขอแค่คุณยินดีที่จะเชื่อพี่ชาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร พี่ชายจะต้องไม่โกรธคุณแน่นอน